สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องแม่ติ๋มบ้านสวน จะพามาเบิ่งน้ำลดหลังจากน้ำท่วมสวนยางจ้ะ น้ำมันไหลขึ้นมาฝนตกอยู่ สามมื้อสี่มื้อตกแรงค่ะพี่น้อง น้ำมันลดเลยค่ะ เบิ่งสภาพ สภาพน้ำลดแล้วเบิ่งค่ะสวนยาง ต้นยาง เละเลยค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ น้ำไหลหลากมาจากแต่เทิง เทิงโคกพู้นค่ะ มื้อแลงนี่ก็สิเก็บยางขายแล้ว พู้นค่ะเพิ่นหอบไม้มา วันนี้ก็จนแปลนจ้ะ แปลนเอิดเติดพู้นน้ำไหลมาแต่พู้นค่ะ สวนยาง ไหลมาตั้งแต่ แต่โคกพู้นน่ะไหลทางมาทางทางมา หอบเอาเศษไม้มา มีแต่ซากเศษไม้เต็ม ไม้ใหญ่ๆก็ทั่งมาค่ะพี่น้อง ทั่งโศกมาเรื่อยๆ มื้อแลงก็สิเก็บยางขายแล้วจ้ะ เบิ่งสภาพจ้ะพี่น้อง ย่างไปกรีดยางก็ลำบากอยู่ค่ะ มีแต่เศษไม้ ถุงอันนี้ทั่งลงมาค่ะ ถุง ถุงขี้ดิน ทั่งลงมา ทั่งลงมาจากสูงๆพู้นน่ะ มา มา มาอยู่ได้จั่งใดค่ะ มาขอนอยู่นี่หมดค่ะ โหยาง ยางก็เสีย กรีดยางใส่แรกแรกก็ยางก็เสียแล้วค่ะน้ำท่วม ซุมกรีดไว้บ่ยัง สภาพน้ำท่วม สวนยางจ้า น้ำมันไหลลงมาค่ะ รกขนาดเลยค่ะ รกคักเลย ถุงหนักๆนี่มัน ทั่งมาได้จั่งใดค่ะ ทั่งมาแบบหนักเลยค่ะ มาแต่ไกลไกลพู้น กลิ้งมากลิ้งมา ลอยมาลอยมา น้ำท่วมสวนยางจ้า สวนยางแม่ติ๋มจ้ะพี่น้อง โหยางก็ท่วม ต้นไม้ก็ต้นเอนไปหมดทั่งมาแต่ละเทื่อ น้ำมันไหลออกบ่ทันค่ะ บรรยากาศหลังจากน้ำลดแล้วค่ะ น้ำมันเซาะค่ะ เซาะ เซาะแล้วก็ปูนซีเมนต์จนโกนซื่อบื้อค่ะ เป็นดินออกมา น้ำเซาะนะคะ โพนปลวก มื้อแลงนี่ก็สิเก็บยางขายแล้วค่ะเก็บยางขาย สภาพรกมัดค่ะรกรกอึ้งครึ้งเลย แล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำลดค่ะ หกเลยค่ะหกเลย จักเศษหยังต่อเศษหยังแหน่โหก็อยู่ทั่วทีปทั่วแดน อื้อ ต้นกล้วยหอมทอง กำลังออก หน่อหลายหน่อค่ะพี่น้อง หน่อกล้วยหอมทอง หน่วยใหญ่คักอีหลีจ้ะหน่วย ต้นกล้วยหอมทองนี่ โอ้หมด อันนั้นก็ออกหลาย แตกหน่อออกมา ต้นใหญ่มันก็ได้เป็นหน่วยแล้วเนาะค่ะเนาะ เหลือแต่ต้นน้อยกำลังแตกหน่อค่ะผู้ใดอยากได้ มาเอาเด้อค่ะเด้อไผก็ได้อันนี้คือหน่อ หน่อกล้วยหอมทอง พันธุ์ดีด้วยค่ะพันธุ์หน่วยบักใหญ่เลยค่ะหอมทอง หอมหวานค่ะเกิดง่ายปลูกง่าย ตอนนี้น้ำลดแล้วค่ะแต่กี้ท่วมฮอดพี้ค่ะ น้ำก็ลดแล้ว สภาพน้ำลดก็จั่งซี้ล่ะค่ะ รกรกขนาดเลย โอ้ยางก็ ลอยมาทั่วทีป อันนี้ก็ต้นหมากละมุดค่ะ ช่วงนั้นก็ดกขนาดดกคัก หลังน้ำลด เละค่ะจื้น มื้อแลงนี่เขาเอารถเขามาเก็บบ่ได้ดอกค่ะต้องได้ย่างมาเอา ขี้ตมเป็นเลนโอ้โอ้เหยียบขี้ตม ต้นบักนัดก็ ที่ตายแลบ่ตายแลแล้วค่ะถูกคว่ำท่วมหมด ต้นบักเอิกต้นบักเอิก น้ำลดแล้วก็เห็นต้นเห็นหน่วยแล้ว ตำใส่บักหุ่งอันนี้กะละมังบักใหญ่ก็พัดมาได้จั่งใดค่ะ แต่กี้กะละมังนี่มันอยู่พู้นกะละมังขี้ดินทรายเดะนี่ ดินทรายอยู่ทางใน ยางกรีดไว้ก็เสียค่ะบ่ได้ บ่ได้เลยค่ะเพราะว่ามีแต่น้ำมันเป็นแต่น้ำบ่มียาง ชมบรรยากาศน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมแล้วก็ลดแล้ว กลายเป็นเหอะ มีแต่เหอะค่ะ เหอะ เหอะทั้งนั้นเลย ต้นยางต้นนี้ก็น้ำท่วมดูแต่ดูหลายก็เอนลง เอนลงจ้ะ เอาไม้ค้ำไว้ เอาเสาใหญ่เลยค้ำ เสาบักใหญ่ค้ำ ต้นนั้นก็เอนลงไปพู้น ต้นนั้นก็เอนไป ก็สิล้มแล้วค่ะ ก็สิล้มทับกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันรากมันบ่มีค่ะ น้ำมาทั่งมาบักแรงเนาะค่ะเนาะ น้ำมันทั่งมาบักแรง ต้นยางมันก็ทนบ่ได้ สภาพต่อน้ำแรงมาบ่ได้ น้ำทั่งแรงก็เอนลงค่ะ จนได้เอาไม้ค้ำไว้ เพราะว่าต้นยางบ่มีราก รากแก้วบ่มีเลยค่ะ ไม่มีรากแก้วบ่มีรากที่จะยึดต้นยาง ก็คือมีโดนน้ำโดนลมหยังเขาสามารถขวมทันทีเลย สามารถโค่นได้เลยค่ะ สังเกตต้นยางจะเอนลงหมดค่ะ ต้น ต้นยาง หลายๆต้น น้ำมันท่วมขึ้นมาฮอดพี้แล้วค่ะ สภาพน้ำลดก็คือรก รกรุงรังเลยค่ะ รก ท่วมขึ้นมาฮอดพี้เลย ต้นยาง แต่ก็ดีแล้วค่ะ มันลดแล้ว เละเลยค่ะ ย่างลงไปบ่ได้ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านสวนค่ะ นี่คือหญ้าเนเปียเนาะค่ะเนาะ หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปีย ปลูกรวมกันค่ะ ปลูกรวมกันหลายๆ อันนี้ก็พันธุ์กล้วยหอมพันธุ์หน่วยใหญ่ๆไหมค่ะ ปลูกรวมเลยค่ะ ปลูกรวมไปหมดเลย อันนี้น้ำท่วมแล้วมันลดแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้มัน มันบ่ขึ้นมานำ อันนี้มีแต่พันธุ์กล้วยหอมทองทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็ปลูกรวมกันค่ะ ปลูก ปลูกดอกกระเจียวพร้อม ต้นกระเจียวเขาพอได้เก็บกินอยู่จ้า ป่ากระเจียว ดอกกระเจียวหอม ยามเวลามันออกก็เราก็เก็บอยู่ดอกอ่อนๆมันมากิน กินในครอบครัวค่ะ นี่แหละค่ะ ดอกมันกำลังขึ้น นี่ดอกกระเจียว นี่ กำลังแตกออกมา กินดิบค่ะ กินกับป่นกับแจ่ว ดอกอ่อนๆมันนี่เขาเจ้าสิบ่นิยมกิน กินดิบเลยค่ะ กิน แต่ตอนนี้มันเก็บแล้วค่ะ เก็บไปแล้วมันก็เลยเหลือส่ำนี้ค่ะ ดอกกระเจียวปลูกภายในครอบครัว ส่วนบริเวณนี้ก็คือปลูกเห็ดเด้อค่ะ ปลูกเห็ดเพาะเห็ด เห็ดเฟือง เห็ดเพาะ แล้วก็เห็ดละโงกค่ะ เพราะว่าเราปลูกแล้วเราก็เอาใบไม้ทับเนาะค่ะเนาะ ปลูกทับไว้หมดแล้ว ปลูกต้นแคค่ะ นี่คือสวนหย่อมค่ะ สวนปลูกกินทำกินเนาะค่ะ ล้อมรั้วก็เป็นผักขา พืชผักสวนครัว หลายอย่างค่ะ มี อันนี้ก็ฝนตกมาใหม่ๆก็เอามาเหน็บก็เกิดไวปานหยังค่ะผักอีเลิศค่ะผักคุณเลิศสวยงามค่ะกำลังงามถูกฝนถูกฝนกำลังงาม ปลูกหลายๆต้นก็ติดหมดค่ะบ่มีต้นใดบ่ติด ปลูกอยู่ปลูกกินแล้วจ้า ผักแข้ง ต้นใบย่านางก็หาเองกินเองปลูกเองค่ะนี่ค่ะ ต้นใบย่านางเราก็มีไว้ เวลาเราสิกินแกง หน่อไม้แกงเห็ดแกงหยังค่ะเราต้องใส่ย่านางเราบ่ได้ไปหาซื้อยากเราเด็ดเอานำเรือนนี่ล่ะค่ะ คือรวมหมดค่ะปลูกรวมมิตรค่ะ ปลูกพริกด้วย เบิ่งหน่วยบักพริกดูค่ะ พริกสด พริกสดอ่อนๆกินกับกะปิค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกินกับกะปิ พอได้แก้ขัดอยู่ ยามเวลาเราอยากเราก็มาเด็ดเนาะค่ะเนาะ โหระพา ผักอีตู่ ตรงกลางก็ปลูกแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะข้างๆก็ปลูก ต้นยางคือเก่าล่ะค่ะ ต้นยาง ปลูกได้หลายปีแล้วค่ะต้นยางก็ได้สิบกว่าปีแล้วเราก็ได้กินกับเขามา ต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากอวบ พู้นน่ะค่ะ ปลูกภายในบ้านเลยค่ะปลูกภายในเรือนเด้อเป็นสวนยางค่ะแม่ติ๋มบ้านสวน ต้นบักใหญ่ ปลูกยาง ปลูกแนวอยู่แนวกินค่ะ อันนี้เป็นปลูกต้นชูรสเด้อค่ะ ต้นชูรส เป็นผักที่แซ่บค่ะแซ่บมากเวลาถูกฝนเขากำลังแตกดอกออกแตกยอดออกมา นี่ค่ะยอดเขา ยอดอ่อนๆเวลาเราไปนึ่งปลาเอาไปนึ่งหรือเอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วค่ะมันแตกออกมานี่ หวานค่ะหวานหวานอีหลีค่ะ สมชื่อยอดผงชูรสค่ะชูรส ต้นผงชูรสพะนะ ก็ปลูกค่ะปลูกกินนะคะปลูกอยู่ปลูกกิน สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมแม่ติ๋มนะคะ สวัสดีจ้า